โอเค เปรียบมวยคู่ถัดมานะครับ BMAI Carbon Fly 3 โชว์ตัว โชว์ตัว และ Apex Beat Swift แบรนด์ไทยครับผม โชว์ตัวครับ ดูเรื่องดีไซน์ก่อน โชว์ตัว 2 คนเลย มา ดูดีไซน์ก่อนนะครับ ระหว่าง 2 คู่นี้ แบรนด์ไทย Apex Beat Swift และ BMAI Carbon Fly 3 ครับ ดีไซน์หมุนตัว 1 รอบ ไม่ใช่รองเท้าไม่ใช่ โอ้ หมุนรองเท้า 1 รอบ ดูดีไซน์โดยรอบของรองเท้าทั้ง 2 คู่นี้นะครับ ดีไซน์สวยทั้งคู่นะ อันนี้อยู่ที่คนชอบและเพื่อนๆชอบแบบไหน คอมเมนต์บอกกันมานะครับ มาดูที่สเปคของรองเท้าทั้ง 2 คู่นี้กันหน่อยนะครับ โฟม Apex Beat Swift เอา Apex Beat ขึ้นมาโชว์ตัวก่อนนี่ โฟมเป็น S Plus Power นะครับ ขึ้นรูปมาจาก PEBA ส้นเท้าสูงอยู่ที่ 40 นะครับ หน้าเท้าสูงอยู่ที่ 32 drop อยู่ที่ 8 นะครับ น้ำหนักคู่นี้ 10 US อยู่ที่ 207 กรัม เบามากนะ ราคาอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ มีแผ่น carbon plate อยู่ด้านในด้วย โชว์ carbon plate หน่อย ตรงนี้ เอาโซประมาณนี้นะ อยู่ในจุดที่สำคัญนะครับ โอเค ถัดมาครับ BMAI Carbon Fly 3 รองเท้าจากจีน แบรนด์จีนแดนมังกรนะครับ โฟมเป็น Boom Fly นะครับ ขึ้นรูปมาจาก TPU ใช้เทคนิค Super Critical นะครับ ส้นเท้าสูงอยู่ที่ 36 มิล หน้าเท้าอยู่ที่ 29 drop อยู่ที่ 7 นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,990 บาท แต่ถ้าใส่โค้ดส่วนลดจะเหลือประมาณสัก 2,900 นะ น้ำหนัก 10 US อยู่ที่ 240 กรัมนะครับ ต่างกันพอสมควรทีเดียว ต่างกันเกือบ 30 กว่ากรัม มาต่อกันที่หน้าผ้านะครับ ต้องใส่มือด้วย โชว์หน้าผ้าความบางของหน้าผ้าหน่อยซิว่าเป็นยังไง นี่เห็นนิ้วมือไหม นิ้วมือ Apex Beat Swift นะครับ หน้าผ้าบางมาก Carbon Fly 3 หน้าผ้าก็บางเช่นเดียวกัน ไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเทียบกันนะครับ ระหว่าง 2 คู่นี้ครับว่าใส่ 2 คู่นี้วิ่งแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับผมเชิญครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ มาแล้วทดสอบตอนนี้ใส่ 2 ข้างนะครับ Apex Beat Swift ใส่ที่เท้าซ้ายนะครับ ส่วนของ BMAI Carbon Fly 3 ใส่ที่เท้าขวานะครับ เรื่องการสวมใส่ก่อนนะครับ ใส่สบายทั้งคู่เลย แต่ต้องโน้ตไว้นิดนึงนะ ถ้าใส่แบบปกติที่เคยใส่เนี่ย เช่น ถ้าผมควรจะใส่จริงๆ ผมควรจะใส่สัก 9.5 US เนี่ย มันอาจจะ กระชับลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่อันนี้มันจะเหลือด้านหน้าเท้าค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าโดยรวมเนี่ย ตอนนี้ใส่แล้วทั้งคู่เนี่ย ผมใส่แล้วสบายทั้งคู่นะครับ แล้วก็ ตรงบริเวณอุ้งเท้าก็ไม่รู้สึกถูกดันนะครับ ยืนได้แบบเต็มๆทั้งคู่เลย ไม่มีปัญหานะครับ มันเป็นรองเท้าที่ใส่สบายนะ เป็นเดี๋ยวนี้ super shoe เน้นใส่สบายค่อนข้างเยอะนะ หลายแบรนด์ก็ทำมาให้ใส่สบายนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ความกระชับของรองเท้าเป็นยังไงบ้างเมื่อเราใส่ ทั้งคู่แล้วมัดเชือก runner loop นะครับทั้ง2คู่กระชับพอๆกันเลยกระชับติดเท้าดีเวลาที่เราจังหวะที่เราวิ่งเนี่ยก็ไปกับเท้าเราได้ตลอดเวลานะครับไม่มีปัญหาไม่มีส้นหลุดไม่มีนะครับถัดมานะครับเรื่องของตัวโฟมบ้างนะครับโฟม Apex Beat Swift จะออกไปทาง นุ่มเด้งนะนุ่มยุบตัวลงไปหน่อยแล้วเด้งคืนกลับนะครับส่วนของ Carbon Fly 3เนี่ย ของ BMAI เนี่ย มันจะ firm หน่อยนึงแต่ firm นำและนุ่มตามและเด้งตอบสนองกลับแบบนี้นะจะต่างกันนะครับ feeling ของโฟม2คู่นี้ต่างกันตรงนี้แหละครับเพื่อนๆครับ Apex Beat Swift คือนุ่มยุบตัวลงไปหน่อยแล้วเด้งขึ้นนะพ็อปขึ้นมาส่วนของ BMAI เนี่ยจะเป็นแบบ firm หน่อยนะครับแล้วก็เด้งขึ้นมาอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้สัมผัสได้นะครับชัดเจนคือความกลิ้งของรองเท้านะครับผมรู้สึกว่าตัวของ BMAI เนี่ยมันกลิ้งมากกว่ามันกลิ้งมัน push ไปข้างหน้ามากกว่านะครับแล้วก็ความแปลกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวของโฟมเนี่ย ผมรู้สึกว่า เราใส่ Carbon Fly 3 แล้วมันรู้สึกสูงกว่านะทั้งที่โฟมของ Apex Beat Swift เนี่ยครับส้นเท้าสูง 40 หน้าเท้าสูง 32 Carbon Fly 3 เนี่ยส้นเท้าสูง 36 หน้าเท้าสูง 29 แต่ผมใส่ Carbon Fly 3 ผมรู้สึกว่าผมสูงกว่า อาจจะเพราะ ความนุ่มของโฟมก็ได้ที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นนะครับเพราะว่า ตัวของ Apex Beat Swift เนี่ยโฟมมันจะเป็นเชิงนุ่มยวบเด้งใช่ไหมแต่ของ Carbon Fly 3 เนี่ยมันเป็นแบบ firm หน่อยนะครับก็เลยรู้สึกว่าทำไมรู้สึกสูงกว่าอ๋อทรงของรองเท้า ทรงของรองเท้านี่ชัดเจนนะครับ ทรงของรองเท้าเนี่ย ตัวของ BMAI เนี่ยมันหน้ามันเชิดกว่า ยกหน้าให้เชิดขึ้นนะครับทำให้รู้สึกว่ามัน ใส่แล้วรู้สึกสูงกว่าจริงๆนะ โอเค ก็ feeling ประมาณนี้ครับสำหรับ 2 คู่นี้ Apex Beat Swift แล้วก็ BMAI Carbon Fly 3 นะครับ ราคาก็ต่างกันประมาณ1,000ก็อยู่ที่เพื่อนๆกันแล้วกันนะครับว่าจะเลือกคู่ไหน ใครชอบ firm หน่อยนะครับแต่ยังมีความนุ่มนิดนึงและเด้งนะในราคาที่ไม่ถึงใช้โค้ดส่วนลดแล้วไม่ถึง 3,000 เนี่ยนะครับก็ต้องเป็น BMAI Carbon Fly 3 นะส่วนใครที่ยังชอบสไตล์แบบนุ่มนะยุบตัวแล้วก็เด้งขึ้นมาแบบนี้นุ่มแล้วก็เด้งอ่ะนุ่มนุ่มเยอะแล้วก็เด้งตามเนี่ยนะครับก็ต้องเป็น Apex Beat Swift นั่นแหละนะครับราคาใส่โค้ดส่วนลดแล้วเหลือประมาณ 3,900 กว่าบาทนะครับผมโอเคคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อน ก็เป็นความคิดเห็นของผมระหว่าง 2 คู่นี้ครับบ๊ายบาย